วัดบางขุนพรหมนะครับผม วัตถุมงคล มีแต่สวยๆครับผม ตะกรุดปี 2552
เราก็ร่วมบริจาคเป็นเจ้าภาพ
1,700 บาทนะครับผมเนี่ย ตะกรุดเนี่ย
นี่ก็นายนภาพงษ์พง
วัตถุมงคลเยอะมากนะครับผม วัดบางขุนพรหมนะครับ
ทัดทาง
หลวงพ่อโต
ห่มผ้าหนึ่งผืน500 บาท
อันนี้
เดี๋ยวไปอธิษฐานห่มด้านข้างพระโตใหญ่
15,000 13,000นะครับผม อันนี้ 3,000
เจ้าหน้าที่รออยู่แล้ว
ท้าวเวสสุวรรณไม่รู้ว่าเท่าไหร่ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับผม
ที่จะได้ถวายผ้าผืนใหญ่
ที่วัดบางขุนพรหมนะครับ
ถวายให้กับพระศรีอริยาเมตไตรองค์หลวงพ่อโต
สวยงามมากเลย วัตถุมงคล
เราก
อันนี้ส็มเด็จ 9,990 บาท
ร่วมบริจาคเป็นเจ้าภาพ
อันนี้นะ
จะได้ถวายผ้าผืนใหญ่ก็ทำบุญ
ตรงนั้นนะ สวยงาม
500 บาท นี่ก็คุณดวงจันทร์
เยอะมากเลยครับผมวัตถุมงคล
สิริขวัญวิวัฒน์ห่มผ้าผืนใหญ่หนึ่งผืน
อันนี้ปี 2540 4,500
500 บาท เดี๋ยวไปอธิษฐานห่มด้านข้างพระโตด้านโน้นนะครับ
ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพาชมเยอะๆนะ
ก็ขออนุโมทนา ในกุศลศรัทธาของคณะเจ้าภาพ ที่ได้ร่วมบริจาคเป็นเจ้าภาพ
เยอะมากนะครับ วัตถุมงคล
ถวายผ้าผืนใหญ
สวยงามนะฮะ
่
เพื่อนๆท่านไหนอยากได้ก็มาได้เลยนะครับผม
ที่จะได้อธิษฐานอัญเชิญ
วัตถุมงคล
ผมถวายให้กับ พระศรีอริยาเมตไตร
2495 9,000 บาทนะครับผมสมเด็จ
องค์หลวงพ่อโต
ตรงนี้
เราก็
ราคาแรงอยู่นะครับ
ร่วมบริจาค
8,000 ก็มี 2,000 ก็มี 3,500 ก็มีนะครับผม
ใหญ่ๆมา ก้นใหญ่
เยอะมากนะครับผม สำหรับเข็มขัดนะเนี่ย
นี่ครับ
อันนี้ 400 บาท ตรงนี้นะฮะ
เราก็ร่วมบริจาค
อันนี้ก็จะมีราคาหลักร้อยนะครับผม
เป็นชื่อนามสกุลที่กัญชาที่ติดที่กาเบื้อง
หลักร้อยหมดเลยครับตรงนี้ นี่อันนี้ 200 บาทครับผม อยู่ที่ศรัทธานะครับ
อธิษฐาน ผ้า